สวัสดีค่ะ นางสาวชาวรัมมนา โรงเรียนวัดบางโพโอมาวาส สำนักงานเขตบางซื่อ กรุงเทพมหานคร โรงเรียนวัดบางโพโอมาวาส ได้เข้าร่วมโครงการสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว โดยได้ดำเนินการในทุกๆสัปดาห์เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ การสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรทำให้นักเรียนของเรามีสมาธิเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากนักเรียนได้มีใจจดจ่ออยู่กับบทสวดมนต์ ซึ่งถือว่าเป็นบทสวดมนต์ที่ค่อนข้างยาว แต่นักเรียนก็สามารถสวดมนต์จนจบบทได้ นอกจากนี้นะคะ การสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ยังทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ถึงธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้สั่งสอนพุทธศาสนิกชน เป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนของเรามีใจรักในพระพุทธศาสนา และเป็นเยาวชนที่จะช่วยสืบสานอายุพระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะ หากมีโอกาสได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง นักเรียนของเราก็จะได้ฝึกฝนสติสมาธิปัญญา เพื่อที่จะนำสมาธิเหล่านี้มาช่วยในการเรียนของตนเอง ให้มีผลการเรียนที่ดีขึ้น ให้มีพฤติกรรมที่ดีขึ้นในทุกๆด้าน ก็ขอขอบคุณผู้จัดโครงการผู้สนับสนุนโครงการต่างๆนะคะ ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธีคกุลคำงามนะครับ เป็นครูผู้ประสานงานนะครับ โครงการสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เพื่อเพิ่มสมาธิให้กับนักเรียนนะครับ ของโรงเรียนวัดบางโพมาวาสสำนักงานเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งการสวดมนต์ในครั้งนี้นะครับ เราดำเนินการมาตั้งแต่ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 นะครับ และเราเห็นว่ากิจกรรมนี้นะครับมีประโยชน์ต่อนักเรียน โรงเรียนวัดบางโพโอมาวาสของเราเป็นอย่างมาก เราจึงดำเนินการในภาคเรียนที่ 2 เป็นจำนวนทั้งสิ้นนะครับ 12 สัปดาห์นะครับ จะเห็นว่าโครงการนี้มีประโยชน์กับนักเรียนของเรามากเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ นักเรียนของเรามีสมาธิมากขึ้นในการเรียนนะครับ ในการทำกิจกรรมนะครับ แล้วก็มีความเมตตาต่อเพื่อนนักเรียนด้วยนะครับ ก็คือการทะเลาะวิวาทกันน้อยลง การกลั่นแกล้งหรือการหยอกล้อกันก็ลดน้อยลงนะครับ แสดงให้เห็นว่านักเรียนของเรานี้มีความเมตตากรุณานะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนะครับ จะเห็นว่านักเรียนตัวเล็กๆนะครับป.1 ป.2 ป.3 เนี่ยก็ได้ร่วมสวดด้วยนะครับ นักเรียนได้ฝึกอ่านฝึกสะกดนะครับ บทสวดธรรมจักรด้วยทำให้นักเรียนสามารถอ่านหนังสือได้ดีขึ้นคล่องขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเด็กโตๆนะครับป.4 ป.5 ป.6 เนี่ยก็ เขาสามารถที่จะมีสมาธิในการเรียนมากขึ้นทำให้ อยู่ในห้องเรียนนะครับ ได้รับคำชมจากครูว่านักเรียนมีความตั้งใจเรียนนะครับ เอาใจใส่ในการเรียนมากขึ้นนะครับ ซึ่งน่าจะทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนวัดบางโพมาวาสนี้ดีขึ้นนะครับ ในปีการศึกษา 2567 นี้อย่างแน่นอนนะครับ และก็เห็นว่าโครงการนี้น่าจะจัด ต่อไปในปีการศึกษาหน้านะครับ เพราะว่าจะได้เป็นประโยชน์ต่อนักเรียนของเรา อย่างยิ่งทีเดียวครับ ก็ขอขอบคุณคณะจัดงานนะครับ ที่ได้ จัดโครงการและก็กิจกรรมดีๆ ให้เกิดขึ้นกับนักเรียนของเราครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทัศนัยยีโอชั้นประถมศึกษาปีที่6/2เป็นนักเรียนตัวแทนจากโรงเรียนวัดบางโพโอมาวาส วันนี้ผมจะได้มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตร โรงเรียนของเราจัดการสวดมนต์ทุกๆวันศุกร์ให้นักเรียนทุกคนได้มาร่วมสวดมนต์กัน ทำให้นักเรียนในโรงเรียนของเรามีความใจเย็น ร่มเย็น อยู่สงบ มีผลมาจากการสวดธรรมจักร ซึ่งสามารถดูได้จากพฤติกรรมในโรงเรียนเหตุทะเลาะวิวาทที่น้อยลงมากๆ จากนั้น จึงได้เห็นน้องป.1 ป.2 ชวนกันไปสวดมนต์ ทุกเช้าน้องๆจะจับกลุ่มกันไปนั่งสวดมนต์ ทุกคนมีความสุขในการสวดมนต์และเต็มใจที่จะสวดมนต์ เพราะทุกคนรู้ว่าการสวดมนต์เป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่ง ผมเด็กชายทัศนัยโอขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัดเฟื่องเยมิเลิศอยู่ชั้นป .6/1 ค่ะ หนูคือตัวแทนนักเรียน หนูรู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลยค่ะ ที่ได้สวดมนต์ สนุกมากๆ คุณครูบอกหนูว่า พวกเราตั้งใจเรียนขึ้นเยอะ แล้วก็มีสมาธิค่ะ นักเรียนของเรา นอกจากสวดมนต์ได้แล้ว ก็ไม่มีการทะเลาะวิวาทกันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ